ผม fillerkiller channel นะครับอยู่กับผมฟิลนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยู่กับ Minecraft Edition กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับ Minecraft Survival นะครับผมเอาชีวิตรอดในคืนที่ ที่
สาม
ครับผมถูกต้องครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณก้องนะครับผมแล้วก็ได้ยินเสียงรถปีนปีนนะครับ ก็คือคุณน็อตนะครับ เขาไม่มีโทรศัพท์นะครับเขามาเล่น จี ที เอ บ้านกล้องเขานะครับ
ผมให้เขาเล่นนะครับ ตอนแรกคุณเฟียยังไม่มาพวกเราเล่นเกมต่อสู้กันอยู่
โอเคครับ อ่าหลังจากนั้นผมก็ได้อัปเกรดบ้านมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ไปหาเตียงมาเรียบร้อย อือมาตีตูทำไมเนี่ย อย่า อย่าตีเลือดน้อย
ผมจะเปิดประตูอ่ะ ผมก็เลือดน้อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ผมเกิดมาก็เลือดน้อยเหมือนคุณน่ะ แล้วก็เป็นเหมือนคุณทุกอย่าง
แล้วก็ตอนนั้นผมไม่รู้เป็นอะไรนะผม อยู่ดีๆขึ้น
ขอขอกินเมลอนหน่อยนะครับ
อยู่ดีๆผมตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่ง
ยำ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 
อีกวันหนึ่งมันมีของมาให้เท่านี้อันนี้เรื่องจริงนะครับผม ไม่ได้เสกนะครับผม
ยำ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 
มันมีขวดยามาให้ผมเฉยเลย
ยำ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  โอเคครับเอาเมลอนคืนไป
เฮ้ย ผมมีดาบไดมอนด์เว้ย วันนี้เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับผม หลังจากที่ part ที่แล้วนะครับ เรา มีไอ้เจ้านี่มาแล้วนะครับผม ไอ้
ผมขอยืมอุปกรณ์
เจ้า ครับ โอเคครับ โอ้ย
เอาไม้มา
น้ำมูกไหลซีดๆเลยนะครับผม
เอามาแปรรูปแม่งเลย
ถ้ำผมก็ได้ปิดไปแล้วนะครับผม ปิดทำการ ทุย โอ้ย โอเคครับ เรามีของเท่านี้ เดี๋ยวต้องคราฟเตานะครับ อยู่แม่งมาตั้งนาน มึงเพิ่งจะจะมามีเตาโอ้
คุณมีดันเจียนไหมครับ
ดัน dungeon ผมปิด ปิดตัวไปเรียบร้อย เฮ้ย ลืมไปเตียงผมยังไม่ได้ทำนี่หว่า อันนั้นมัน map เก่าเออ อืม เอาอะไรมาเผาดีวะ เดี๋ยวนะ เออ เอาไว้
นี่เครื่องบิน
คุณมีที่ขุดดินไหมครับ
เขาเล่นกับเครื่องบินของเขาอยู่นะครับ
มีที่ขุดดินไหมครับ
เราต้องเข้าใจนะ มันคือความสุข
นี่ครับ ยืมหน่อยครับที่ขุดดิน
โอเคครับ เอาจัดไปนะครับ อย่ามาแย่งไอรอนที่อยู่ในนี้นะครับ ผมจำได้ว่ามันมีกี่อันนะ แค่สี่อันนะครับผม ผมแค่จะต้องการมาทำถังเฉยๆ
ได้เวลา โดคิง
อย่าโด กล้องครับ ช่วยไปหาเมล็ดข้าวมาให้ผมดิ
โอเคครับ
ไปไปต่อยหญ้า
แป๊บนึง ดูไม้แม่
พลิก อ้าแม่งไม่พลิก
โอเคครับผม
เอ็งครับ
ครับ
เอ็งครับไหนยัง
อะไรครับ
ครับไอ้นั่นน่ะอะไรวะเรือเออ
อะไรอะไร อ๋อ เรือยังไม่ได้ครับเลยว่ะ <coughs> เอาเอามาครับดิ
ตามสบายใจ
เดี๋ยวผมคนต้องมีตักก่อน
นี่ครับผมได้คนใด
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราจะทำนาตรงไหนดีวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับแต่คุณอย่ามายุ่งนะครับ
เอ้าจะแยกบ้านเหรอ
เปล่าครับ
พี่ครับ ผมไม่ตายนะครับพี่
ทีนี้ผม ทีนี้ผมพูดเดี๋ยวครับ
พี่จะเอาไงกับผมครับ
โอเคครับผม
ดันเจียนครับดันเจียน
ไม่โกงหรอกครับ
dungeon เฮ้ย dungeon หน้าบ้านเลยเหรอจะไหวอ่ะ อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ไหวก็ไหว
ไหวไหว ผมเก็บทรายไว้ในใช่ไหม
โอ้ อืมอืมอืม
ทรายอันนะ
เก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ
ไหวก็ไหว
จะได้แบบไม่ต้องวิ่งไปไกล
จึบ โอเคครับผม
เชี่ย
โอ้ย
มึงอยากเก๋ากู
อืม
เป็นเฮียเลยครับ
<laughs> จี ที เอ นะครับผมเล่นแล้วจะเกิดอารมณ์นะครับผมบางคน
อารมณ์เฮียนเฮีย
บางคนก็รู้สึกถึง <laughs> แบบนั้นแหละครับ
น เฮียนเฮียนเว้ย
คุณก้องครับ
บางคนก็รู้สึกแบบโกนกับคุณกาฟิโอ
นะครับ
เงียนเว้ย
แบบ โดนคนโกงมากครับ
นะครับเมื่อวานบึ้มคอมตัวเองนะผมไม่ใช่โทรศัพท์นะครับผม
ปล่อยแม่งเลยครับคุณกาฟิโอ
ต่อยแม่งนะครับเมื่อวานนะครับ เกิดความหัวร้อนนะเลย คุณลองคิดดูดิลองเป็นผมอ่ะเออนะครับมันก็แบบว่าไงนะครับมีคนแบบว่าโกงเสกของแบบว่าอยู่ดีๆเอามาได้ไงวะชุดเกราะไดมอนด์ทั้งชุดเลยนะครับผม บางคนอ่ะที่แม่งไม่ได้ซื้อคิด พี วี พี ใช่ไหมแม่งก็แฮกเอานะครับผม
หาแล้ว
เบสวอร์มยังมีอ่ะคิดดูนะครับ ก็ ไม่ชอบใจนะครับผมเรื่องนี้
เพลงที่อะไรเนี่ยครับคุณน็อต
เพลงเพลงตอนเขาขับรถ อืม วันนี้จะมา
เพลงเพลงมีเสียงอ้ออ้ออ้อด้วยเหรอครับ
ทำให้ภูเขาโล้น
คนตายครับ
ยังไม่ตายครับ
แม่ ไอเราก็คิด
คุณแค่ไฟไหม้
ไอเราก็คิดไปถึงสิบแปดบวกเลยหุ้ย
อ้ออ้อเพชรอ้อ ไดมอนด์อ้อ
ในมโน ไอ้นี่นะครับเพื่อน เพื่อน พ่อเพื่อนมันมันชื่ออ้อนะครับผม
ผม
มันก็เลยด่าแม่งเลยนะครับอ้อ
แค้นมาก แค้นมันมากมันกวนตีนกูมากแล้วมันก็เก่งกว่ากูมากแล้วกูสู้มันไม่ได้
เฮ้ยผมหิว ชิบหายแล้วผมหิว
เมลอนอ่ะคุณลืมเมลอนอยู่
ฮะเหรอ
เออ
เออว่ะลืมเฮ้ยไม่ได้โดของผมมาหรอกนะ
เออกูทนไม่ไหว
ไม่ผมกินแค่สองอันเอง
อีห่าเฮ้ยผมจะเอามาอันนี้ ไอ้บ้าผมจะเอามาทำซีด
ก็ผมหิวอ่ะ
เฮ้ยเอาเมลอนมาอีกอยู่ในกล่องใช่ป่ะ
ใช่
โอเค จะเอามาคราฟซีดอ๋อเหลือตั้งแปดอันเนี่ยก็นึกว่าไม่ให้ตุนสแต็กเลยสักอันนะครับ กินเนื้อซอมบี้นะครับ
ว่ายังไงนะ
ไอ้ซอมบี้ เฮ้ย ไม่ติด hunger นะครับผม อัตราอังกฤษ ไม่ใช่ การติดจะ เยอะหรือน้อยก็แล้วแต่ ช่างหัวแม่งนะครับ
คุณเปียวครับคุณมีท็อตไหมครับ
ฮะ ท็อตมีตั้งหกสิบสี่อันนะครับเจ้าวะ
อ่าผมเอามาอันนี้ dungeon นะครับ
โอเคครับ เอาไปหมดเลยไหม
ไม่ต้องหมดครับติดติดตรงที่มันมืดนะครับ
โอเคครับ งั้นผมไปแล้วนะ
อืม
บันไดมันไม่พอว่ะคุณก้อง
กระโดดขึ้นนะ
อ๋อโอเค
มันจะได้ไม่เปลือง
อืม ดีแล้ว ดีแล้วนะครับ
ใครก็ได้ช่วยปิดบล็อกตรงนี้ที
อะไร
ตรงที่มันว่างอ่ะ คุณเห็นไหม
อ่ะฮะ เห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวผมปิดบล็อกดินชั้นหนึ่ง ไม่ต้องละผมปิดละ
เฮ้ยเชี่ยซอมบี้
เอาไหนท็อตที่คุณปักอะครับ
กินยาก่อนนะครับ เฮ้ยผมมียาฟื้นฟูนะ แล้วก็ความแข็งแกร่ง
ไม่เป็นไรครับแต่ผมขอร้องครับแบ่งท็อตมาให้ผมนะครับ
เนาะก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้ ก็ไม่เอาเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอกินเนื้อซอมบี้ก่อน เพราะส่วน
ผมคิดว่าคุณปักให้ผมแล้วเนาะ
อือฮึ
potion หน่อยครับ potion
potion งั้นงั้นไปในบ้านเลยดีกว่ามา
ท็อตท็อต ท็อต
ไอ้เข้าประตูบ้านไม่ได้ อ่ะเอา
เราเงียนเราต้องขี่รถถัง เราเงียน เราเงียน
ดูไป
เอ
เฮีย่เฮียเฮีย
อยา regen หนึ่งอันนี้หนึ่ง
เดี๋ยวผมกลับมานะครับ
ครับ เอาไม่เอายาเหรอ ยาอยู่ในกล่อง
เออเดี๋ยวโยนอ๋อ
ยาอยู่ในกล่องครับ
เดี๋ยวผมไปหยิบครับ
อี อี
ผมต้องการแค่จะทำนานะครับ
ที่ขุดก็จะพังแล้วครับ
โอเคครับทำนาก็จะจบคลิปเลยนะครับผม
เราต้องทำให้ได้สิบดาวนะ
นะครับ เอาไว้ต่อ part หน้านะครับ
เออส่วนพวกเราก็จะเล่นกันเอง
พัฒนาไปก่อนนะครับผม หา
แล้วค่อยมาดูผลงานของเราที่เราพัฒนานะครับ part หน้านะครับ
หรือไม่หรือไม่แล้วก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผม ผมว่าเล่นให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าเนาะ
โอ้โหคุณฟิวครับตรงนี้มีน้ำครับ
ครับ ฮะ มีน้ำ
น้ำรั่วครับ
น้ำรั่ว
เฮ้ยกูถูกจูบว่ะไม่ใช่กูถูกจับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ฮะ
เปล่า
จับ อ๋อ จี ที เอ นะครับ ตึบ อ่า
ได้ยินว่าถูกจุก
จุกจุก
เออมึงโดนสาวที่ไหนกูปะ
เจอ
ใช้ปาตีเฉียกแม่ง
อืม
ชึบ
ผมว่าอย่างไงนะครับ
พาตรีน
คุณเฟลครับ
ฮะ
ที่ขุดใกล้พังแล้วครับ
ก็ไปค้าใหม่สิครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ที่ขุดพังแน่ครับ
คุณมีหินกี่อันอะ ผมมีประมาณยี่สิบ เอ้ยสิบเจ็ด
ผมยี่สิบเอ็ดครับ
เหรอ
เดี๋ยวผมเอาท็อปมาปักตรงนี้ก่อนดีกว่า
Yes ครับ Infinity เอาวะ
คุณครับ คุณมียาแบบ ไอ้ที่มันช่วยแบบว่าให้มองตอนกลางคืนป่ะครับ
เออไม่มีครับ
ถ้างั้นผมก็ขอ potion เนาะ
ครับ
potion
ไม่มีไม่มีไม่มีมีไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ยาอะไรเนี่ย
ฮะ
ยาม่วงๆเนี่ย
ยาม่วงม่วง
เนี่ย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 
ยา ยาสเต็งเนี่ยครับ ไม่ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
เราจะเดินผ่านไปนะครับแล้วก็จะมี
อืม
อ๋อ
รถบูม
ความแข็งแกร่ง
แล้วก็จะมีรถบูม
อ่าจึบจึบจึบ
ผมดูดิมันต่อยเหลือเท่าไหร่ ผมขอดูหน่อยลองทดลองดูหน่อย
ฮะ อ่ะต่อยดิ อู้สาม แล้วถ้าเกิดดาบเดมอนวะ
โอ้แม่งลด แม่งลด เออสามครึ่งสามครึ่งไม่ไม่ใช่สามครึ่ง
อ๋อ คุณคุณกินรีเจนนี่ใช่ป่ะ
เออใช่
เออคุณกินรีเจนผมไม่ได้กิน งับ
สงกรานต์นะครับสงกรานต์
งั้นผมลองตีคนนี้ คุณกินรีเจนแล้วเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอผมวันนี้ก่อนอ่ะตีดิ
สงกรานต์
ตี
เนี่ย
เออตี ห่วย สาม
สี่
เฮ้ยยากูจะตายแล้ว อืมยาตี
สองเหมือนกันเลย
เอ
โถ
อกูสามแล้ว
อย่า
ไอ้กล้อง
อย่า
อย่าตี ตีวะ
อย่า
ลองตีครับ
ได้ครับ จะให้จ้าผมขอ
อย่ากูพูดเล่น <laughs> กูจะไปทำนาต่อแล้วกูไม่เล่นแล้ว
ใช้มือตีแม่งเลย อย่าใช้มือตีรถสองนะเว้ย
กูจะไม่ให้ยามึงอีกเลย
ได้เลยเพื่อน
เอ้ยเอ้ย
ตี
กระตุกนะครับ
คุณเฟลครับ ช่วยเราผมหน่อยครับ
ครับ
คุณเข้าเซิร์ฟผมครับ
ไม่เข้าครับ ผมต้องทำภารกิจครับ
นี่ครับเซิร์ฟ
โอเคครับเราปลูก
อี
เราปลูกแตงโมได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็จบคลิปเลยนะครับเพราะตอนนี้แม่งสิบนาทีแล้วนะครับผม
เดี๋ยวผมเข้านะครับ เฮ้ยคุณ
เติบเติบ เติบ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 
ผมขอทำธุระแป๊บนึง
เติบเติบ เติบเติบเติบ เคสัน ลาเล่นลาเล่น
คุณอย่าเพิ่งเข้าเซิร์ฟผม
ไม่
เพราะยังไงคุณก็ไม่เข้าอยู่แล้วเพราะเซิร์ฟนี้มันคืออลังการงานสร้าง
ทุย
โคตรมันนะเซิร์ฟเนี่ย
เหรอ หลง หลงเซิร์ฟตัวเองวะเนี่ย
อ๋อก็มันสนุกจริงๆ
อ่าโอเค อ่า
ผม
โอเคครับเราได้ฟาร์มเมลอน